สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของอาเล็กครับผม วันนี้เราอยู่ที่มณฑลห้วยขวางครับผม คือจริงๆต้องเรียกว่ามณฑลห้วยขวางแล้วเพราะว่าแถวนี้ร้านหม่าล่าร้านอาหารจีนเยอะมากเหลือเกินนะครับผม ซึ่งร้านนี้ฮะอยู่ในประชาราษฎร์บำเพ็ญ ยี่สิบเจ็ด กับเฮงเฮงหม่าล่า แต่ร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ครับผมอ๋อเป็นแบบ หม้อไร้ควันด้วยนะ แบบออกไปตัวไม่เหม็นอะ ตอนนี้เขามีสองสาขานะ มีอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่แถวนี้อีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านใหญ่กว่านี้ แต่ในเป็นร้านแรกของเขานะ แต่ว่าเมื่อก่อนนะเขาขายเป็นถาดเป็นไม้ที่แบบเหมือนร้านต่างๆเดี๋ยวนี้ชอบมีแบบเริ่มต้นไม้ละห้าบาทอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกวันเนี้ยเขามาทำเป็นบุฟเฟ่ต์แล้ว ซึ่งราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมน้ำซุปแล้วก็รวมน้ำจิ้มแล้วนะครับผม เนี่ยเล็กเข้ามาในร้านนะเล็กเห็นว่าแบบเฮ้ยพวกที่อยู่ตามสายพานอะคือแบบดูดีอะดูดีเหมือนแบบระดับร้านในห้างเลยอะเดี๋ยวเราสั่งน้ำซุปดีกว่าเอาซุปหม่าล่าเผ็ดลิ้นชาครับ คือด้วยความที่เล็กไม่เคยกินมาก่อนเลย ไม่เคยทำน้ำจิ้มเองมาก่อนเลยพวกนี้ดีกว่า ก็เลยเดี๋ยวให้พลอยแม่บ้าน YouTube นะฮะเขาเซียนมากเมื่อกี้เขาทำอร่อยมากไหนทำให้ดูหน่อย คนๆให้เรียบร้อยครับผมและนี่คือน้ำจิ้มสูตรมาดามพลอยดูดีมากนะ ไอ้น้ำมันมะแขวนนั่นอะ กลิ่นออกมาเลยเป็นความความชาๆนิดนึงเรียกว่านี่ work ใส่น้ำมันมะแขวนอะ work มาก work มากๆ อ่ามีความเป็นซุปคล้ายๆแบบ feel ซุปก๋วยเตี๋ยวอะเผ็ดชาๆนิดนึง ซึ่งคุณผู้ชมก่อนหน้านี้มันมีข่าวใช่ไหมว่าแบบร้านหม่าล่าไม่ควรซดถูกไหมทำให้ท้องเสียแล้วก็ไขมันเยอะแต่ว่าซุปหม่าล่าร้านนี้อันนี้ตักขึ้นมานะแทบไม่มีมันเลยแบบนี้คือซดได้แต่ว่าถามว่าควรซดเยอะไหมมันก็ไม่ควรเนาะเพราะว่ายังไงพวกนี้ก็โซเดียมเยอะอยู่แล้ว
Today is gonna be a little something.
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรวะ เขาให้หยิบงี้ฮะไม่เล็กไม่เคยไงอ๋อให้หยิบหยิบเป็นแบบนี้ฮะเมื่อกี้หยิบทั้งชามไง โอ้ยนี่ของโปรดอันนี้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 คือข้างในต้องมีไส้ที่ทำให้ลวกปากแน่นอน
It's my lucky day. It's my lucky day.
ระหว่างรอผักสุกเราก็โกยเนื้อลงไปก่อนนี่อ่า ขอชิมแบบเนื้อที่ซึมซับน้ำซุป นุ่มแล้วก็ไม่เหม็นคาวไม่อะไรเลยอ่ะ ไปเหมาะ มันเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆมันๆ
Slept in, cause I don't care, and didn't make the bed. Sip coffee.
ตับเนี่ยตับดูดีปะ
What can I do?
สาหร่ายหัวใจไส้เป็ดทิศนี่เขาบอกนี่ทีเด็ดส่วนพวกผักเผือกเนี่ยก็มีเยอะอยู่แล้วเยอะมากจนแบบเรียกว่ามื้อหนึ่งก็คือกินไม่ครบหรอก
Feel this way.
นี่คือฟองเต้าหู้ใช่ไหมครับ
มึงมึงก็รอมันไหลมากับมันดิ
แล้วก็นี่ฟองเต้าหู้นี่ยอดฮิตเลยใช่ไหมคือเอาลงไปให้มันซึม
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day.
ไอ้นี่ไม่เคยกินนี่แบบเปิดประสบการณ์
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told.
อืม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 เข้าใจแล้วอืมอืมผมไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยคนที่เคยกินก็คงรู้อยู่แล้วแหละแล้วก็คงหัวเราะเยาะเล็กในใจอยู่แต่คนที่ไม่เคยกินนะมันหนึบหนึบมันมันมันอร่อยมากเลยอะตับเนี่ยมันห้ามสุกมากนะเพราะฉะนั้นสำคัญมากที่ต้องควรเอามาลวกในกระชอนนี้นะอยู่ในถาดว่าใหญ่แล้วลวกเสร็จใหญ่กว่าเดิมอีกอืมเออเนี่ยซุปอร่อยจริงมันคือซุปหม่าล่าที่เป็นแบบอะไรที่สดง่ายๆแล้วเขาบอกว่าเขาอะทำน้ำซุปเองหมดนะไม่ว่าจะเป็นซุปอะไรก็ตามอืมเหนียวเหนียวนุ่มๆกรึบๆเรียกว่าเลยรู้สึกชาเผ็ดประมาณนึงแล้วเดี๋ยวเล็กก็ลองทำตามสูตรเฮียพลก็คือเฮียพลบอกว่าให้กินหม่าล่าเผ็ดๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำซุปกระดูกหมูมาเติมมาผสมกันจะอร่อยอย่างนี้เลยโอ้โหแบบนี้สดได้เลยอะแบบนี้คือแบบมันเหมือนเติมนมเข้าไปอะแบบมันนวลขึ้นเลยอะต้องบอกก่อนว่าเล็กมาถ่ายเองนะคือร้านเนี่ยด้วยความที่เล็กบอกว่าเออไหนไหนๆก็ไหนๆลองถ่ายมาหม่าล่าสักร้านสิก็เลยให้เฮียพลกับพี่บอลแนะนำด้วยความที่พวกเขากินกันบ่อยอ่ะเขารู้ว่าร้านไหนมันโอเคอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาร้านนี้ซึ่งพูดตรงไม่มีการจ้างใดๆเกิดขึ้นนะนี่คือเรามาถ่ายเรามากินจริงๆขอเขามาถ่ายจริงๆร้านนี้เล็กสามารถแนะนำคุณผู้ชมให้กินได้อร่อยจริงสะอาดจริงดีจริงของเยอะจริงแล้วก็ราคาดีมากจริงครับผมเฮงเฮงหม่าล่าอยู่ข้างโรงเรียนจันหุ่นเลยแล้วก็เปิดทุกวันนะฮะสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงตีสองเก้าสิบนาที
เดี๋ยวพาไปกินบิงซู
โอ้ จริงป่ะเนี่ยโอ้โหมันต้องงี้เลยนะจบหม่าล่าร้อนๆเผ็ดๆต่อด้วยบิงซูเย็นๆหวานๆร้านอะไรเดี๋ยวมึงพาไปนะ
เออ เด็ดแน่ โอเค
โอเค แน่นอนครับผมว่ากินหม่าล่าเผ็ดๆอากาศร้อนๆก็ต้องกินอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นหน่อยแล้ววันนี้พี่บอลพามาร้านถิงถิงนะคือด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยถิงถิงเขาแฟรนไชส์เขาเยอะเหลือเกินสาขาเขาเยอะเหลือเกินไปที่ไหนก็สะดวกแหละซึ่งเมื่อกี้เรามากินแถวห้วยขวางไงตรงนี้เหม่งจ่ายก็เหมือนกันสบายใจละได้ถิงถิงรับรองว่าสดชื่นแน่นอนเดี๋ยวบอลสั่งให้เลยนะเลยเข้าห้องน้ำก่อน
Hold up. Now do what you do. Get loud. Go ahead, get loose. Get down to business. Tell everyone nothing's off limits. You can have anything you want. Anything you want. Tell everyone you can have anything you want.
เสร็จละ
มือเปียก รสอะไรอ่ะ
รสหม่าล่า
อะ
รสหม่าล่า
ใช่เหรอ ได้เหรอวะ <laughs> กลิ่นมันเป็นหม่าล่าเลยเว้ย ตัวน้ำแข็งเนี่ยคือมัน ก็คือปั่นจากน้ำซุปหม่าล่า เฮ้ยมันอร่อยว่ะ ด้วยความที่มันเป็นของหวานใช่ไหมคุณผู้ชม แล้ว มันเป็นของหวานแต่มันเป็นของคาวนี่อะไรวะ <laughs> คือมันเป็นของหวานแต่แบบรสชาติของพริกความหอมของหม่าล่ามันมันควรต้องอยู่ในของคาวเนาะแต่พอเอ้ยจับมาทำเป็นของหวานแล้วแบบกับ texture ของบิงซูน้ำแข็งใสแบบนี้กับความนวลๆของมันมันมันไปกันได้อย่างไม่น่าเชื่อนี้เล็กเล็ก คือถ้ามาอีกเลยก็สั่งอันนี้ได้กินได้อีก
When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your
แล้วก็ก็จะมีท็อปปิ้งมาให้สามอย่างนะมีแปะก๊วยนะครับผมเอาแปะก๊วยก่อนเลย
close to you. There's nothing else I wanna do.
ปาท่องโก๋ แปลกว่ะเป็นการกินที่แปลกมาก อืม กับปาท่องโก๋ดี รสชาติมันมีความเป็นแบบมีความของคาวนิดนึงอ่ะแล้วปาท่องโก๋มันไปช่วยเสริมตรงนั้นตั้งแต่ตัวบิงซูอร่อยมาก ก็นี่ครับผม
I do, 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 do. I wanna marry you.
แล้วไม่มีหมูสไลด์อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่ะดูสิ
You make me feel so good, baby.
หืม
อะไร
คำนี้ใช่เลย แล้วคือคุณผู้ชมนะ ตักเส้นมันนะ กับบิงซูนะ แล้วก็เอาแบบพริกทอดวางไว้อีกคำหนึ่งนะ มันทำให้เราได้รสครบของหม่าล่า ทั้ง texture ของพริกด้วย รสชาติหม่าล่าด้วย แล้วก็เส้นมันๆหนึบๆด้วย เป็นการเปิดประสบการณ์กินที่แปลกไปอย่างหนึ่ง
เขาคิดมาดีแล้วอะนะ
เขาคิดมาหกเดือน เพื่อเอามาขายสามเดือน คิดมาแล้วเพื่อให้มันมีเมนูนี้ขึ้นมา เขามีท็อปปิ้งเยอะ มันเหมือนร้านหม่าล่าเหมือนสุกี้จริงๆ แล้วมันมีหลายๆอย่างที่เข้าอ่ะ อย่างเช่นเนี่ยเขาเอามาให้ นี่เป็นฟองเต้าหู้ เดี๋ยวเราสั่งอันนี้เพิ่มนะ รากบัวเงี้ย อยู่ในซุปจริงๆ รากบัวงี้ ลูกเดือยอบกรอบงี้ อันเนี้ยจะได้เหรอวะ <laughs> อันเนี้ยของจริงเลยเหรอเรียกว่า
And I do, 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 I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true.
ได้ว่ะ อร่อยด้วยอ่ะ ฟองเต้าหู้อร่อยด้วยอ่ะ
So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be.
มันอร่อยจริงๆคุณผู้ชม เมื่อกี้พี่วันถามเต็มสิบให้เท่าไหร่เองให้แปดให้เก้าเลย อยู่ถึงประมาณมกราเท่านั้นนะฮะ
Like you do. Feel so good, so good.
คราวที่แล้วอ่ะเราเคยถ่ายถิงถิงไปแล้วรอบนึง เขาก็ใจดีให้ voucher เรามาแจกกับแฟนๆ รายการอาหารของเล็กนะครับผมวันนี้เขาก็มีให้เหมือนกัน ก็คือจะเป็น voucher สองร้อย บาทสำหรับ สามสิบ ท่านแรกที่แชร์คลิปนี้ลงไปบนหน้า Facebook ของตัวเองนะครับผมแล้วก็แท็กร้านเขาหน่อยถิงถิงบิงซูน้ำขิง แล้วก็แฮชแท็กถิงถิงบิงซูหม่าล่านะครับผม สามสิบ ท่านแรกรับไปเลย voucher สองร้อย บาท แล้วก็พิเศษมากๆครับผมตอนนี้ถิงถิงบิงซูน้ำขิงนะเขามีเขาเรียกว่าใครนะผมที่มากินที่ร้านแล้วสั่งบิงซูหม่าล่าแล้วทำคอนเทนต์ได้แบบถูกใจเขาที่สุดนะเขามีรางวัลแจกเพียบเฮียพลขึ้นรางวัลให้เขาดูหน่อย
So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you.
นะฮะสำหรับวันนี้รายการอาหารของเล็กครับผม อี พี หน้าเราจะไปไหนมื้อต่อไปเราจะกินอะไรอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปลดบวมก่อนจ้า บ๊ายบาย